หนูดีมันด้วยจ้า
เด็กๆเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
เล่นปักแป๊ก
ป๊อกแป๊กอะไรไหนมามีขอดูซิ ชื่อป๊อกแป๊กเหรอ
ไม่มันต้องเล่นอย่างนี้
นี่อย่างนี้หรือเปล่าพี่ดีไหนพี่ดีลองเล่นให้ดูซิ
ไม่ใช่ มันต้องเล่นอย่างนี้
อ๋อต้องทำมือแบบพี่ดีเขากำลังฮิตกันเหรอลูกที่โรงเรียน
ใช่หนูว่าจะเอาไปขายอยู่นะตอน
โอ้เป็นความคิดที่ดีมากเลยพี่ดี
เปิด
โอเคเลยโอ้ว่าแต่เนี่ยวันนี้มามีไปเดินตลาดมามามีซื้อขนมมาฝากเด็กๆด้วยนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง นี่เดี๋ยวนะพี่ดีเดี๋ยวอันนี้ของน้องอันนี้ของน้องชอบไหม นี่มันมีสติกเกอร์ด้วยนะดูสิ นี่ขุนเขาดูนะเนี่ยเป็นสติกเกอร์ด้วยนะลายที่ขุนเขาชอบด้วยเดี๋ยวเราจะติดตรงนี้ขุนเขาอยากติดตรงไหนครับ
สีตอนนี้
ตรงนี้นะเนี่ยของน้องไนล์ก็มีไหนแกะดูซิ
มาด้วยตูน้ำหยด่
ใช นี่ของน้องไนล์ติดตรงไหนน้องไนล์ติดตรงไหน ตรงนี้นะ นี่เราต้องติดอย่างนี้นะ โอ้ สวยจังเลย ไหนคุณหมอทำมืออย่างนี้ดูสิ โอ้โห เท่มากเลยชอบไหมครับ
แก้ว
ไหนของพี่นายพี่นายติดตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้นะน้องไนล์
ว้าวว้าว เจ๊
โอ้น้องไนล์คอยดูนะ โอ้โห เท่มากเลย ดูสิลายอะไรเนี่ยน้องไนล์
ไม่รู้
อุ้ยสวยไหมสวยไหมเดี๋ยวทำมืออย่างนี้สิ โอ้โห
โอ้โหสวยอ่ะ เฮ้ยมามีมามี
อะไรลูก
แล้วของหนูล่ะคะ
อุ้ยของพี่ดีก็ต้องมีสิคะจะไม่มีได้ยังไง นี่เลยของพี่ดีนี่สาหร่ายเท่าแก่น้อยกินเลยพี่ดีกินเลยกินเลยนี่อร่อยอร่อยอร่อยเนี่ยร้านประจำที่หนูดีชอบกินเลยนะเซเว่นไงลูก กินเลยกินเลย
เอ้าทำไมมันไม่มีสติกเกอร์ล่ะมามี
เอ้าพี่ดีก็อันเนี้ยมันของผู้ใหญ่เนี่ยของเด็กก็เลยต้องมีสติกเกอร์อันนี้ของผู้ใหญ่ไม่ต้องมีเราโตแล้วเราไม่ต้องเอาเหมือนเด็กเขา
หนูอยากได้แบบน้องอยากได้นี้อ่ะ
โอ้ยเอาไปก่อนเอาไปก่อนเนี่ยมามีก็ซื้อมาแล้วแล้วมี่ก็ซื้อมาแค่นี้เองวันนี้เอาไปก่อนนะลูกนะ
หนูอยากได้นะ
เอ๊ะพี่ดีเอาไปก่อน
ไม่เอาหนูอยากได้
ไม่เอา
หนูอยากได้
เอ๊ะพี่ดีทำไมพี่ดีพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
มามีอะอะไรอะไรก็รักแต่น้องหนูไม่กินแล้ว
พี่ดี อะไรเนี่ย แต่ละวัน
เฮ้ยพี่ดีนี่นะผมขอยอไปแก้พิธีการดีกว่า พี่ดีพี่ดี พี่ดีมีรอยสักหรือเปล่า อะไรไม่มีหรอกรอยสัก อ่ะยืมไปพี่ดีไม่มีรอยสักได้พี่ดีไม่มีตัวตัก ใช่ยอมเขาพี่ดีเป็นยุคพ่อแม่ไม่รัก เด็ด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 เฮ้ย เท่ไหมเท่ไหม นี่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 ไหมเห็นไหมสวยไหมสวยไหมแบ๊แบ๊แบ๊ไม่เป็นไม่มี นี่นี่นี่สวยไหมสวยไหมดูนี่ดูดูสวยไหมสวย สวยมากไหมไม่อยู่แล้ว เขาแกล้งยาไปหรือเปล่านั่นสิพี่นาย มามีพี่ดีเตอร์เมื่อกี้พี่ดีวิ่งตากฝนเมื่อกี้
พี่ดีวิ่งตากฝนทำไมอะลูก
เพราะว่าหนูไปแกล้งพี่ดี
เอ้าหนูแกล้งพี่ดีทำอะไรอะหนูไปแกล้งพี่ดีเรื่องอะไร
ก็หนูไปเยาะเย้ยพี่ดีว่าแม่ไม่รัก
อุ้ยน้องไนล์ทำไมไปพูดกับพี่แบบนั้น พี่ยิ่งน้อยใจอยู่วันเนี้ยมามีหยิบขนมเนี่ยดูสิพี่ดีอ่ะไม่ได้สติกเกอร์แบบพวกหนูไปไปถ้างั้นรีบไปตามหาพี่ดีกันคุณเขาไปเร็วลูกไม่รู้พี่ไปอยู่ไหนแล้วฝนก็ตกเนี่ยไปไป
พี่ดีพี่ดี
อุ้ยพี่ดี มานั่งอยู่ตรงนี้เองฝนก็ตกเนี่ยพี่ดี พี่ดีพี่ดีเป็นอะไรลูก น้องอ่ะบอกมามีว่าหนูอ่ะน้อยใจ ที่น้องอ่ะไปพูดกับหนูว่าพ่อกับแม่ไม่รักหนู
ก็จริงนี่นะ มามีอ่ะไม่ซื้อสติกเกอร์ให้หนู มามีซื้อสติกเกอร์ให้น้อง
โอ้ยพี่ดี มามีอ่ะก็ผิดเองแหละลูกที่มามีอ่ะไม่ได้ดูก่อนว่าสติกเกอร์มันมีครบทุกอันหรือเปล่าและอีกอย่างอ่ะมามีก็คิดว่าพี่ดีอ่ะโตแล้ว นึกว่าพี่ดีจะไม่ได้มาชอบสติกเกอร์เหมือนเด็กๆอ่ะมามีขอโทษนะลูกนะ ยังไงอ่ะมัมมี่อ่ะก็รักลูกทั้งหมดเท่ากันหมดทุกคนเลยแหละ
พี่ดีคะหนูก็ต้องขอโทษพี่ดีด้วยนะคะ ที่หนูแกล้งพี่ดีค่ะขอโทษนะคะ
น้องนายกับขุนเขาก็อย่าไปพูดให้พี่ดีแบบนี้อีกนะลูกเราเป็นพี่น้องกันน่ะเราอ่ะต้องรักกันนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับเรามาตาจัง
คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จำไว้นะคะพ่อแม่รักลูกทุกคนเท่ากันนะคะ
อ้าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มีนู่นนี่นู่น สวัสดีครับ